ต้องเล่น ถ้าเราเห็นมันเป็นเทรนชัน เราจะต้องหามองหาอะไรบ้าง เนาะเราให้ key point ไปเลยว่าคุณต้องมองหาอะไร สิ่งแรกที่คุณต้องหาคือหาจุดต่ำสุดก่อน นะคะ O ต่ำอยู่ตรงไหน ถูกไหมคะ O ต่ำสุดอยู่ตรงไหน แล้วมันทำ O ยก O ไหมตรงช็อตนี้ที่เราจะเข้า แล้วมันเกิดสัญญาณ buy ไหม แล้วอันนี้คือบล็อกสิบแล้วก็ไปเช็คบล็อกยี่ว่ามันมันเป็นสัญญาณ buy เหมือนกันไหม มันอาจจะเป็นอีก pattern หนึ่งก็เรื่องของมันแต่มันเป็นสัญญาณ buy ไหม สิ่งที่เราต้องรู้คือเราต้องดู matrix ตรงนี้ ว่า matrix เป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ หรือเปล่า ก่อนที่เราจะ confirm buy เมื่อเห็นเทรนขึ้นแล้วเห็น O สองตัวแล้วทำสัญญาณ buy ขึ้นนี้ pattern แรกก็คือ O สองตัว เราเรียกว่า double top ถ้า O สามตัวเรียกว่า triple ถ้า O เยอะๆ มันคือ test หลายรอบมากมันไม่ผ่าน เราเรียกว่าราคานั้นอ่ะ strong มากเลย เราจะเห็นได้ชัดเลย เราเราก็เอาราคาที่มันอยู่ใน โอ โอ ไปตีตรงกราฟตึ้งเลย ตีเส้นไว้เลย ใช่ พอย่อลงชนดึงไส้ย่อลงชนดึงไส้นะ ดูที่ เอ็ม ห้า นะ สิบห้า มันจะเห็น เราจะเราเข้าตึ้งเลย แล้วเราเขาเข้าเสร็จเราต้องมั่นใจใน pattern ต้องอดทนแล้วยิ่งแรงมาแรงแรงขึ้นด้วย โอกาสพลาดน้อยมาก เพราะฉะนั้นในหนึ่งชาร์ตเนี่ย เราจะมองหา O O O ก่อน หรือ O ยก O
เอเอเออันนี้ก็คือไม่ได้เกี่ยวกับ
แนวรับแนวต้านมีทุกวัน ตีใหม่ตลอด ถ้าเบรกออกไปก็ตีเป็นรับ ดูยกมันเวลาเวลาเวลานั้นพี่จะเห็นเวลาพี่เทรดทุกวันพี่จะเห็นว่ามันยกขึ้น หรือยกลง ทุกอย่างมันต้องยกไปพร้อมๆกัน แล้วซีก็จะเอาโซนมาเสริม นอกเหนือจากแนวรับแนวต้านคุณเนว ส่วนใหญ่คุณเนวเขาให้รับต้านมาสี่ราคา buy สี่ sell สี่เออรับสี่ต้านสี่ทุกๆครั้งที่มันวิ่งไปชนต้านแรกถ้ามันมันมันยังเป็น pattern ขึ้นมันผ่านไปได้มันจะขึ้นไปหาสอง หาสามอันที่สี่ปุ๊บมันจะทุบแหละ อันสุดท้าย ถ้าลงมารับลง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 ไปถึงอันที่สี่ก็มันจะดันขึ้นแหละ
เอ๊ะ
โอเค let's say นะ อันนี้คือ ตรงนี้นะ เห็นปะ รับสุดท้าย ต้านสุดท้าย ตรงนี้ซีจะรอ sell ตรงนี้ซีจะรอ buy
ห่างกันพันจุด
ไม่ น่าจะห้าพันนู่นแหละมั้ง ห้าพันจุดเลย ห้าพันกว่าจุดเลย ไกลอยู่นะ เนี่ย เจ็ดหกมาเก้าหนึ่งอะ ไกล ก็เป็น step แต่ถ้ามันวิ่งไปถึงอันสุดท้ายเมื่อไหร่อะค่ะซีจะหาจังหวะเล่นเล่นทางกลับตัวอย่างเดียว ใช่ ก็วิ่งขนาดนั้นก็ต้องย่อไหมพี่ ซีก็จะรอ สมมติว่าถ้ามันขึ้น มันเบรกต้านใช่ไหมคะพี่ เบรกไปเบรกไปเรา buy ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปจนถึงต้านสุดท้ายเมื่อไหร่เราจะรอแล้วเราจะไม่ buy แล้ว เราจะชะลอ แล้วมันอาจจะวิ่งแฉลบขึ้นไปอีกนิดนึง แล้วมันเกิด pattern กลับตัว สองบล็อกเป็น โอ โอ แรงได้ปุ๊บปุ๊บซีก็จะเล่น sell ลงมา ถ้ามันขึ้น
ก็ก็รอก็ทำที่สองตัวอย่างนี้
ทำ X สองตัวข้างบนแล้วก็ X ต่ำลง แล้วแรงแรงมีแล้วสองบล็อกเป็น โอ โอ วืดวืดวืดลงซีจะ sell ถ้าสุดท้ายนะ วิ่งห้าพันจุดแล้ว แต่ถ้าในระหว่างทางวิ่งหนึ่งพันสองพันซีไม่เล่นสวนเลย ซีเล่นตามเทรนอย่างเดียว ใช่ ซีชอบพูดตลอดว่าอย่าสวน มันไปทางไหนไปทางนั้น มันไม่มีคำว่าสูงเกินไป ไปเลยไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆเลย นั่นแหละเป็นสาเหตุที่พวกเรา buy บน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  อย่างเดียว นะคะ เพราะฉะนั้น เราเวลาเราจะดู pattern ขาขึ้น มันเลยจะมีตรงนี้หนึ่งหนึ่งตัวนะคะ เมื่อกี้ O สองตัว O สามตัวเราได้แล้วเนาะที่เป็น O O O แต่สิ่งที่เราต้องแม่นอีกก็คือ O ยก O เราเรียกว่า saucer top saucer bottom มันเฉียง ยิ่งเฉียงยิ่งดี pattern นี้ไปไกล วิ่งไปไกล ก่อนที่มันจะเป็น saucer มันจะต้องเป็นสัญญาณ sell ลงมาก่อน สัญญาณ sell เนาะ เนี่ยก่อนจะเป็น saucer มันจะเป็นสัญญาณ sell เข้าใจ concept เนาะ พอมันเปลี่ยนนะคะมันเป็น saucer พอมันเปลี่ยนปุ๊บมันคืออันเนี้ย ดิ่งลงยกขึ้นใช่ไหมดิ่งลงยกขึ้นเห็นปะมันเป็น W เฉียง แต่เวลาเราอ่านเราจะต้องอ่านอย่างนี้ค่ะ O ยก O แล้วก็ O ยก O เห็นปะเห็นปะว่ามันเป็นสัญญาณ sell เราไม่สนใจ
เป็นที่ยกสามครั้งเลยนะเราเรียก
แป๊บนึงนะขอ delete อันนี้ก่อน เห็นปะตรงนี้เป็นสัญญาณ sell X สองตัว O หลุด O ถูกไหมเราไม่สนใจเราสนใจตรงนี้ ถูกไหมเรารอดู wait and see ถึงแม้ว่าเทรนมันจะดิ่งลงมาก็ตามแต่ตรงนี้มันได้เปลี่ยนไปแล้ว เรารอจังหวะสอง ถ้าถ้ามันไม่ลง ถ้ามันถ้ามันจะลงมันจะทุบลงมาต่ำกว่า O ตัวนี้ แต่ถ้ามันไม่ลงมันจะยก O กลับขึ้นไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องรอเราต้องรอให้ได้ช่วงที่มันยังไม่ชัด เราอย่าไปเข้าก่อน
พี เอส มีมี เอส แอล ไหมครับ
มีก็เนี่ย สมมติว่าเราเราเราก็ใต้ตัว O ค่ะ สมมติ อันนี้คือจังหวะที่หนึ่งถูกไหม pattern saucer เวลามันขึ้นมันก็ย่อถูกป่ะเฮ้ย
เรามา เอส แอล ที่ตัวล่างเลย
ถ้าสมมติพี่เจอสัญญาณ buy ที่ตรงนี้ใช่ปะตรงเนี้ยใต้ใต้ใต้ตัว O ค่ะ เอส แอล เพราะว่าตรงจังหวะเนี้ย ตรงเนี้ยเราเราเราไม่ได้เข้าแล้ว เรามาเข้าจังหวะสองเราก็ต้อง เอส แอล ลงมา หรือจะมารอข้างล่างก็ได้เผื่อเราเราคำนวณ money management แล้วเราจะมาซัดต่อ เข้าใจ concept ป่ะอยู่ที่แผนแผนของ C เนี่ยบางที C ก็ buy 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 แล้วรอจังหวะรออัดตรงนี้ต่อ ถ้ามันลงมาไม่หลุด C ก็อัดต่อแล้วมา เอส แอล ข้างล่างเอาถ้าหลุด แต่ถ้าไม่หลุดปุ๊บ C ก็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 คือบวกขึ้นไปเยอะเลยค่ะ ส่วนใหญ่ C ถึงได้ตามเป้าเร็ว ไม่เห็นรอพอ C อัดแหลกบางที เพราะว่ามันแม่นไงจุดมันแม่นมาก อืมแม่นแม่นแบบ ก็สองร้อยกว่าเหรียญก็ได้ร้อยเหรียญอยู่แล้ว ก็เราก็เอามาเทรดกินไวน์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอร์ตใหญ่ๆเราก็เทรดของเราอยู่แล้ว แต่พอร์ตเล็กๆเราก็เอามาเทรดเนี่ยเลี้ยงไวน์กันกินไวน์กันวันหนึ่งก็สี่ห้าพันอยู่แล้ว ใช่ พวกเรามันขี้เมาอยู่แล้วไง มันต้องบันเทิงพี่มันถึงจะมันเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะมีปาร์ตี้ Non-Farm อยู่วันที่เจ็ดพฤศจิกา ก็ลงทะเบียนได้นะคะ ที่ร้านวิวดี เป็นคาราโอเกะบางนาใช่ค่ะ เส้นไอ้เลียบด่วนมอเตอร์เวย์ใช่ ก็ฟรีทุกอย่าง แต่ว่าจ่ายห้าร้อยบาทค่าบัตรเท่านั้นเอง แล้วก็เติมพอร์ตสามร้อยก็ไปเทรดด้วยกัน ก็เทรดเราบวกทุกอาทิตย์นะ Non-Farm เนาะ ครั้งที่เราก็บวก เทรดบวกทุกอาทิตย์เลย Non-Farm ยังไงพี่ก็ได้เงินกลับบ้าน แล้วก็ได้เมาด้วยได้ดื่มไวน์ฟรีด้วย เออ ก็ได้เรียนด้วย ได้เรียนด้วย ใช่
เป็นข่าวเลยครับ
ไม่เล่นหลังข่าว pattern มาชัดๆค่อยเล่น
ไม่ชัวร์
ใช่ ไม่ชนเราไม่อัจฉริยะพี่ เราเอาชัวร์ เอาได้เงินไม่เอามันพี่ ช่วงที่ช่วงที่มันวิ่งแรงๆเราก็ดื่มไวน์รอค่ะพี่ พอพอมันนิ่งแล้วปุ๊บเราก็ซัดเลย เออประมาณนั้นสนุกอยู่ ใช่ก็เดี๋ยวเราจะจัดครั้งแรกเลยปาร์ตี้ที่ให้คนนอกเข้าเมื่อก่อนพวกเราไปส่วนใหญ่เราจะไปกรุ๊ปเดียวกันของพวกแก๊งเราอะสิบกว่าคนแต่ว่ารอบนี้เราจะให้คนนอกเข้ามาอีกสิบคนค่ะไม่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 รับรอบละสิบคนก็พอดูแลไม่ทั่วถึงเข้ามาเยอะก็ไม่รู้จะดูแลยังไงคือเขาต้องได้ประโยชน์จริงๆอ่ะเขาเข้ามาเขาต้องได้คุยได้ถามได้อะไรเงี้ยเขากลับไปก็จะได้เทรดได้ไงเอามาเป็นร้อยเราก็เทรดเราก็ช่วยดูแลเขาไม่ไหว ถูกปะเราเหนื่อยด้วยอะไรเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นซีก็จะชอบเล่นเจอสมมติมันเทลงมาถูกไหมพี่สมมติมันเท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 มันสุดตัวเราก็หาจุดต่ำสุด พอจุดต่ำสุดแล้วมันทำยกขึ้นไปตรงนี้มันเป็นสัญญาณ buy แล้วก็รอย่อแล้วก็เล่น buy ถ้ามันไม่ย่อเราก็แรงกราฟมันได้เราก็ buy ตามทีนี้ช็อตเนี้ยค่ะเวลามันบล็อกสิบเนี่ยมันจะไม่ค่อยสวยมากแต่เราจะเห็นบล็อกยี่เนี่ยที่สวยเพราะมันผันผวนเนี่ยค่ะมันวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงเนาะทองมันผันผวนน่ะแต่เราอิงอะไรคะอิงเทรนเห็นปะอิงตรงเนี้ยอิงตรงเนี้ยเป็นหลักเห็นปะ แต่เดี๋ยวมันก็จะมี trend line พี่ตีตัวเวอร์ชันสองเนี่ยพอเราอิงเทรนเสร็จปุ๊บพอมันย่อลงมา ไม่ผ่านไอ O ตัวเนี้ยค่ะเนี่ยเห็นปะขยับขึ้นไปอันที่สองทุกครั้งที่ย่อลงมาไม่ผ่านมันขึ้น X ซีก็จะหาทาง buy มันคือจังหวะ ที่ย่อแล้วขึ้นย่อแล้วยกขึ้น ซีก็จะไปหาทาง buy ในในในการแท่งเทียน ใช่เพราะฉะนั้น pattern มันเลยมีอยู่ประมาณ สี่รูปแบบรูปแบบแรกคือ O สองตัว รูปแบบที่สองคือ O สามตัว แล้วหรือ O O O แล้วก็ O ยก O แล้วก็จังหวะยกแล้วก็ย่อ หมดเวลาเหรอคะโอเคจังหวะยกแล้วย่อ ยกย่อไม่ผ่าน O เข้าใจ concept ยกย่อไหม
ขี่ขี่แพงเลย
แพงมาก หมดเวลาแล้ว